เอาละครับทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาลุยกันเลยนะครับกับแบนเนอร์นี้นะฮะเราจะเปิดหาตัวนี้กันเลยนะครับผม Ultimate Gohan นะครับซึ่งในตู้เนี่ยก็จะมีอ่ะมี Spirit Bomb Goku มี Beast Gohan มีเซลตัวนี้นะครับมี Beast Gohan ตัวเก่าทั้งตัวเก่าทั้งตัวเก่าบูคิดบูนะฮะแล้วก็โกเทนคิดนะฮะแล้วก็มีตัวใหม่เป็นตัวอ่า Sparking บู Evil นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อ เป็นการเรียกขวัญกำลังใจนะฮะหรือว่าเพื่อให้เกมมันบันทึกว่านะฮะ Ultimate Gohan มาอยู่ใน ไอ ดี แล้วนะฮะจัดไปเลยนะกด แอล เอฟ เลยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเลยนะฮะก็คือเรากด แอล เอฟ ก่อนทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่ จะได้นะฮะเหมือนว่าเกมมันจะได้โหลดตัว Ultimate Gohan นะฮะหรือตัวที่เราต้องการเข้ามาอยู่ใน ไอ ดี เราก่อนนะครับผมอ่ะอืม
残念だったな。
ต้องมาแน่นอนนะฮะตัวนี้ผมรู้สึกว่า
またいつでも相手にしてやる。
เออมันน่าจะเหมาะนะฮะแล้วก็แบนเนอร์นี้ดีกว่ามากๆนะฮะแบนเนอร์นี้จะมีตัวแบบ Beast Gohan นี่ยังเก่งมากๆนะครับ ก็นะครับผมรู้สึกว่าแบนเนอร์นี้ภาษีดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูแบนเนอร์ของ God กันที่หลังนะฮะหลังจากที่ผมเปิดนี้กันฮะอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับกับ multi แรกนะฮะสามร้อยจัดไปโอ้โหฟ้าเขียว <laughs> พอร์ตเดียวด้วยนะฮะไม่น่าจะมีอะไร <laughs> อ่ะลองดูนะครับอ่ะดึงไปเลย เออ ไหนดูซิไหนดูซิ ขอหวังได้ไหมล่ะอ่ะไม่มีอะไรนะฮะ Perfect Form Cell อ๋อ Android สิบแปด ตัวนี้ผมอยากได้นะฮะ Extreme เอาไปใช้เล่น Tournament of Power ได้นะฮะอ่ะไปต่อกันเลยนะฮะ ห้าร้อย มัลตินี้แหละหรือเปล่า <laughs> โอ้โหเวอร์ไปนะฮะอ่ะมา ฟ้าแดงนะครับดาวนาเมกกำลังระเบิดนะฮะ เป็นยังไง อืมอ้าวแลกหมัดกันไปนะฮะยังไง โอ้โหภูฟ้า อ่ะใช้เทคนิคนี้นะฮะลากจากบนสุดนะฮะมาล่างสุดของจอไปเลย อืมอีเค ยังไงอ่าชนะนะฮะ อืม Extreme ก่อนเลย Super Saiyan Vegeta First Form Cell อ่ะเบจิต้าเฮ้ยตัวใหม่ เฮ้ย <laughs> what the fuck เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเลยเหรอ โอ้โห พูดอะไรไม่ถูกนะฮะ Ultimate Gohan มาแล้วนะครับ โอ้โหผิดกับไอ้โกจิต้ากับเบจิโต้มากเลยนะฮะตู้ part หนึ่งผมแบบเกลือมากนะฮะกว่าจะได้ โอ้โหตัวนี้ ห้าร้อยเท่านั้นนะฮะมาแล้ว โอ้โหผมต้องคิดแผนใหม่เลยเนี่ย ตอนแรกนี่กะว่าจะแบบเอาแค่ตัวเดียวนะฮะไม่แน่ใจว่าแบบจะ เปิดได้หรือเปล่า <laughs> กะว่า rotation เดียวนะฮะ อืม ได้เร็วอย่างนี้นะฮะ อืม ผมอาจจะเปลี่ยนแผนนะ อาจจะไปเปิดอ่า God Goku ให้ได้ก่อนดีกว่า น่าสนใจกว่านะฮะ เพราะว่าเออเป้าหมายของผมก็คืออยากได้ทั้งสองตัวแหละ ส่วนตัวผมแบบเออเน้นแบบอยากสะสมมากกว่านะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะฮะมันเป็นตัวที่มัน มันค่อนข้างเป็นตัวที่เป็นสายแทงนิดๆนะฮะ ซึ่งการที่เราเปิดได้สามดาวเนี่ย มันไม่มีทางพออยู่แล้วนะฮะ มันก็จะอึดไม่พอที่จะแทงนะนั่นเองนะฮะ อืม ก็ส่วนใหญ่นะครับ ตัวที่เอาไปใช้ พี วี พี ก็ควรจะสักประมาณหกดาวแล้วเนาะสามดาวมันก็จะแบบ stat มันค่อนข้างต่ำไปนิดนึงอะยังไงเราไปดูแบนเนอร์ God Goku กันก่อนดีกว่านะครับ ผมว่า เออ God Goku เนี่ยจริงๆผมอยากได้มากกว่านะฮะ God <laughs> เพราะว่านะตัวมันเท่กว่านะครับผมแอนิเมชันก็แบบเท่กว่านะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องความเก่งเนี่ย อ่าโกฮังน่าจะมีภาษีดีกว่านะครับอ่ะก็มีตัวนี้นะครับ อ่า God Goku นะฮะก็ อืมไหนผมขอแป๊บนึงนะ เออ stat มันอ๋อมันเป็นตัว melee นะฮะตัวระยะใกล้นะฮะมี God คิมูวี่แล้วก็ทรง Family นะฮะ อืมมันมีมันอยู่ในทีมทรง Family ด้วยนะฮะก็ผมจากหลักหลักๆผมก็ช่วงนี้เล่นทรง Family นะฮะเพราะว่ามันได้ buff มาต่อเนื่องนะฮะยังไงก็ตามไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ God Goku นะครับ อือเพราะว่าได้อ่า Ultimate โกฮังเร็วด้วยนะฮะก็เลย <laughs> เออมามาเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับผมอ่ะ เผื่อได้เผื่อได้ทั้งสองตัวนะครับอืมมาลองกันเลย เอาละฮะลากบนสุดไปล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ จัดไป มาเลยดีกว่านะฮะ God Goku นะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับมีการ์ดเขียวเป็น เอ โอ อี นะครับคล้ายๆกับ Ultra Super Saiyan สองโกฮังนะฮะ เป็นตัวที่ เรียกได้ว่าแล้วก็ฟื้นฟื้นเกจหลบได้เรื่อยๆนะฮะก็จะเป็นตัวที่แบบ น่าจะจับจับได้ยากนะฮะก็ใครที่ดูรีวิวแล้วนะฮะก็ อืมผมให้ผมให้ว่า Ultimate โกฮังมันดีกว่านิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เลวเลยนะครับถ้าเล่นแบบมีการ์ดเขียวจั่วได้การ์ดเขียวเยอะๆนี่โกงน่าดูนะครับเพราะว่ามันฟื้นเกจหลบนะฮะอ่ะไปเลยครับรอบที่สองโหฟ้าเขียวพอร์ตเดียว นะฮะ ดูแล้ว ไม่น่า ไม่น่ามีอะไรดีโอ้โหภูฟ้าไปอีกอืม อ่ะ ไม่ได้นะครับเราลาก บนสุดไปล่างสุดเหมือนเดิมมาจัดไป ยังไงโอ้โหเสมออีก <laughs> เจ๋งเวอร์โอ้โหอะไรวะเนี่ย Extreme Goku จากโก้ อ่ะ โอ้โหฟลอส ไซบาแมน แต่ละตัวโอ้โห พี่คนนี้ก็มาด้วยเหรอเนี่ยชูเกชโอ้โหอ่ะเละเทะนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังยังมีโอกาสต่อนะฮะเราก็ ไปต่อนะครับอย่าเพิ่งหยุดตรงนี้นะฮะ ไหนๆเราก็ได้โกฮังเร็วแล้วนะครับก็มีเพชรมาลองเปิด God Goku บ้างก็ดีเหมือนกันนะฮะจริงๆ <laughs> เออนะฮะ คือถ้า God Goku มันเก่งกว่านะครับผมก็คงจะแบบเออเน้นตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยฟ้าโอ้โห map หิมะ อือหือเอาว่ะโบลี่มาปะเนี่ย มียานจากโก้มาด้วยนะครับหลบได้นะฮะมา โบลี่มาเลยดีกว่าอุ้ยบอลเกนกิ เอาว่ะ เอาว่ะอ่ะ ชาร์จแล้วก็ ปล่อยไปเลยมาเลยดีกว่านะฮะ บองเกนกินี่ก็เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับโบลี่โบลี่มันก็การันตี แอล เอฟ เลยเนาะ อ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ โอ้โห ต้องได้ แอล เอฟ สักหน่อยละมั้ง เทพิออนมาทำไม เฮ้ย ยังไงเฮ้ย Legend Limited What the fuck is this อะไรวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้มันวันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห เออผมได้ข่าวว่าคนดวงดีกันนะฮะเนื่องจากว่าเซิร์ฟมันปิดหรือเปล่าวะ ไอ้ที่เซิร์ฟมันปิดเพราะว่ามัน raid ตู้มันพังหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เออผมได้ข่าวมาว่าสองตู้นี้คือคนดวงดีกันมากนะฮะเห็น โหเห็นคนเปิดกันได้แบบเร็วกันมากนะฮะไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าผมจะ เฮ้ยได้กับเขาเร็วแบบนี้ด้วยนะฮะอะไรวะเนี่ย โอ้โห นะฮะ เซิร์ฟนี่ก็ปิดไปทั้งวันเต็มๆเลยนะครับ <laughs> ใครที่ลองเข้าก็น่าจะรู้กันอยู่นะฮะแบบทั้งวันจริงๆนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดเลยนะครับ เออแต่ที่น่าสนใจนะครับคือตู้นี้นะฮะผมคิดอยู่ว่าผมอยากได้อยู่หลายตัวนะฮะบิสโกฮังผมก็ยังไม่มีนะฮะไอบอลเกนกิโกคู จี ที ผมก็ยังไม่มีนะฮะไปลุยกันต่อดีกว่าฮะกับตู้โกฮังไหนๆก็ได้เร็วทั้งคู่เลยนะฮะ คือโหถ้าได้แบบ Ultimate โกฮังอีกสักตัวนี้ก็น่าจะแบบเอาไปใช้ใน พี วี พี ได้เลยนะฮะ มาโอ้โหภูทองว่ะ เอาว่ะมา จัดไปเลยดีกว่าปล่อยเลยอืม นะฮะผมว่า Ultimate โกฮังนะฮะมันอ้าวมีเบจิต้ามา เอาจริงๆ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะไม่ค่อยชอบเลยนะไอ้ที่เบจิต้าโผล่มาเนี่ยมันดูเกลือๆไงไม่รู้นะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะรอบนี้อาจจะเบจิต้าอาจจะนำโชคก็ได้นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ Ultimate โกฮังมันเป็นตัวที่แบบ คือถ้ามันดาวเยอะสักหน่อยนะฮะ มันจะดีมากเลยนะฮะ คืออาจจะอาจจะอธิบายได้อย่างนี้ได้ทุกตัวเลยนะไอตัวที่เออดาวเยอะมันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตัวที่มันแบบค่อนข้างเป็นลักษณะที่มันต้องแท้งหน่อยอะฮะมันพึ่งดาวจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าดาวไม่สูงมันก็ทำหน้าที่แท้งของมันไม่ได้อะเนาะนะฮะอ่ะ ไป หยำฉาโอ้โหสิบสี่ดาวไปเรียบร้อยนะครับหยำฉาบาด็อกสิบสี่ดาวครบไปแล้วอ่ะ รอบที่สี่นะครับผม มาดูกันนะฮะ ก็เอาให้ครบ rotation ก็ดีเหมือนกันนะฮะจะได้ได้ไอเหรียญครบแล้วเอาไปแลกไอ้นี่ด้วยนะฮะเรียกแลกตั๋วด้วยนะครับตั๋วนี่ก็ บางทีผมก็โชคดีนะกับตั๋วนะ <laughs> เออแต่ก็แล้วแล้วแต่รอบจริงๆนะฮะมันบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอกาสที่ได้ตัวใหม่แต่ก็ หลายครั้งก็ได้ไปตัว กากากเกลือๆนะฮะ <laughs> อ่ะมารอบนี้นะฮะ Extreme ล้วนดูซิจะมีอะไรมาหรือเปล่า
買うしかねえな。
อือหือ มาวะมาวะ Android สิบเก้ามาทำไมวะ <laughs> อ่ะไปกันครับ โทระ อือหืออ่ะ Extreme ล้วนแล้วเนี่ยดูจากสภาพนะครับ ไม่น่ามีอะไรมาแล้วแหละอืม โอ้โห โหไม่มี Sparking สักตัวเลยเหรอ อือหนักมากไอ้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอ้โห Sparking ล้วนจริง <laughs> ไม่ใช่สิ Extreme ล้วนจริงอะไรวะเนี่ย โอ้โหอ่ะ เออดาบูล่าผมเต็มสิบสี่ดาวเข้าไปแล้วนะฮะ อืมไปไปกันต่อนะครับเราอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะอ่ะรอบนี้ก่อนรอบฟรีแล้วนะฮะรอบที่ห้า อ่ะนาเมกพังอีกแล้วนะฮะ โอ้โหเอาว่ะผมจริงๆผมชอบแบบนี้นะ โดยเฉพาะในตู้ Ultra นะฮะตู้ Ultra คือแบบนี้มานี่คือแบบ มันมีลุ้นมากเลยจริงๆนะ <laughs> เออผมได้กับแบบนี้เยอะมากนะฮะตัว Ultra เนี่ยอ่ะ เออแต่พูดเหมือนว่าได้เยอะนะฮะตัว Ultra <laughs> จริงๆผมมีอยู่ Ultra มีอยู่สองตัวเองนะฮะก็คืออ่าเบจิโต้บลูกับอ่าซูเปอร์ไซย่าสองโกฮังนะฮะ เปิดไม่ค่อยได้เลยนะฮะจริงๆผมตามหา ยู ไอ ไซอยู่นะฮะ ยู ไอ ไซ Ultra เนี่ย เปิด วนมาสองรอบก็ไม่ได้นะฮะก็เลยช่างมันแล้ว <laughs> โอ้โหมาจินบูกูดโอ้โหแต่ละตัวเฮ้ยแต่ปังตัวเมื่อกี้ผมอยากได้อีกเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นทีมไฮบริดเนาะ แล้วก็ ถือว่าเป็นตัว buff เลือดที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะถ้าเรามีเต็มนี่ก็คือมัน buff ทั้งเลือดทั้งคีนะฮะให้กับทีมไฮบริดนะครับเป็นถือว่าเป็นเป็น อะไรที่ดีมาก buff คีนี่จะให้ให้แค่ทรง Family นะฮะเออต้องติดนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่ไฮบริดก็ นะฮะตัวเก่งๆก็โกฮังแหละเนาะก็อยู่ทรง Family อยู่แล้วนะครับอ่ะไปรอบฟรีกันเลยนะฮะ ครบ rotation กันแล้วโอ้โหดาวจักรโอ้โหยานจักรเฮ้ย เฮ้ย ทรัง โอ้ ดิเมชั่นทังกับเบจิต้านะฮะ โอ้โหอ้าว double กาลิกันฮะ โอ้โหมันเป็นตัวใหม่นะฮะเป็นตัวใหม่ในตู้นะครับแต่ก็ยังไม่อยากดีใจเกอร์นะฮะเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นออกมาเป็นไอตัว sparking หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับอรอดูไปก่อน <laughs> ยังไม่อยากดีใจมากนะฮะอ่ะ ดูสิ เฮ้ย Oh my god what the fuck is this อะไรกันวะเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ย ไม่ผมว่าตู้มันพังจริงว่ะ ไอ้ที่เซิร์ฟมันปิดนี่มันเพราะ rate มันพังหรือเปล่าวะ แต่อันนี้นะฮะผมผมมาเปิดหลังจากที่เซิร์ฟมันเปิดแล้วนะฮะไม่ไม่ใช่ช่วงที่ช่วงบ่ายนะครับ อันนี้คือหลังจากช่วงสองทุ่มสามทุ่มนะฮะอันนี้ผมมาเปิดนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้หกดาวกันไปนะครับ โอ้โห ไอ้ตู้ part หนึ่งเนี่ยที่อยากได้นักอยากได้หนาเนี่ย มาแค่ตัวเดียวก็ลากเลือดแล้วนะฮะผมหมดไป สองหมื่นกว่าเพชรนะฮะ รอบนั้นนะครับไอ้เบจิโต้กับโกจิต้าเนี่ย นะครับโอ้โหอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ที่ผมหมดไปเท่าไหร่เองวะเนี่ย สี่พันได้ปะสี่พันห้าพันนะผมเริ่มที่ประมาณเก้าพันกว่าเพชรนะฮะ จริงๆกะจะเก็บเก็บไปเปิด part สามด้วยนะครับอ่ะไปเหลือตัวอีกใบหนึ่งนะฮะ มาลองดูกันนะครับจะมาหรือเปล่าตัวที่สาม <laughs> ก็เวอร์ไปนะฮะอ่ะมาลองดูกันดีกว่านะฮะไม่ลองไม่รู้นะฮะ วันนี้อาจจะดวงมาจริงๆก็ได้นะฮะอ่ะไป Hidden Power นะฮะ เฮ้ยผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัว Sparking หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักตู้เลยนี่หว่า ไอ้บิลุสกับไอ้ จอมมันบูชัวนะฮะยังไม่ได้ทั้งคู่เลย อ่ะมาดูกันนะฮะ ดาวนาเมกจะแตกอีกแล้วนะฮะอ่ะภูสีทองด้วยเฮ้ย เอาวะวะ เอาหรือเปล่า ตัวที่สามหรือเปล่านะครับ Ultimate โกฮัง ไหน ไหนดูซิ โอ้โหซามาสึ โอเคไม่เซ็งนะครับไม่เซ็งนะฮะวันนี้เราอารมณ์ดีนะครับผมโอ้โหมา มาสองตัวนี้ก็ปาฏิหาริย์เกินปาฏิหาริย์เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็แถมยังได้ God Goku อีกนะฮะ ตู้ God Goku ผมไม่น่าจะต่อให้ rotation ครบนะฮะเพราะว่า คือ God Goku มัน ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมผมเท่าไหร่นะฮะอ่ะเอาสองตัวนี้ไป train กันก่อนนะฮะเราสรุปยอดกันเลยวันนี้นะครับผลประกอบการของเรานะฮะก็คือ Ultimate Gohan นะฮะได้มาที่สองตัวนะครับแล้วก็ God Goku ที่หนึ่งตัวนะครับผมโดยที่ไม่ได้ Sparking หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่ง บ่นไม่ได้หรอกนะฮะจังหวะนี้นะฮะบ่นบ่นก็คงนะฮะ <laughs> คนก็คงด่ากันนะ <laughs> เอออ่ะยังไงก็ตามนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่จะเปิดอ่าแบนเนอร์นี้นะฮะ part สองของ Anniversary หก ปีนะครับผมขอให้โชคดีนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวต่อมาให้ที่หลังนะครับผมหลังจากนี้นะฮะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมก็ยังไงก็ตามนะครับโชคดีกันนะฮะใครก็ตามที่เปิดนะครับผมหรือเปิดไปแล้ว ยังไม่ได้นะฮะก็ลองอีกนิดนึงอาจจะเปิดได้ก็ได้นะฮะอ้าวไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม